Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล สองพันสิบแปด คันนี้สีบรอนซ์เงินรถมือเดียวประวัติศูนย์ไมล์เพียง แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น ใครกำลังมองหารถเก๋งพรีเมียมบอกเลยคันนี้สภาพโครงสร้างการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ บอดี้ด้านในสวยเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto มาให้เรียบร้อยแล้ว ใครกำลังมองหาเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตลอดอายุสัญญา อย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเก๋งพรีเมียมมือสองตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ ตั๊กพาพี่ๆมาอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่ของเรา ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานคร สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานนะคะ ที่นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อย คันนะคะ การันตีโครงสร้างทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มชำรุดสูญหายนะคะ การันตีโครงสร้างให้ทุกคันเลยมาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ ทุกคันมีแถมรับประกันหลังการขาย แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร ซ่อมศูนย์กันไปเลยนะคะพี่ๆวันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาพบกับรถเก๋งพรีเมียมเข้าใหม่สไตล์ผู้บริหารอีกคัน บอกเลยว่าคันนี้สวยน่าใช้ มือเดียวประวัติศูนย์ไมล์น้อยกับ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล คันนี้รถปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นกับราคาอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มนะคะ ผ่อนตกอยู่ที่เดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น รายได้ สอง เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ออกรถได้นะคะ พนักงานประจำ ข้าราชการ รัฐวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัว เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลย สู้ทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ มีประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถทำสัญญาอนุมัติรับรถกลับบ้านภายในวันได้เลยนะคะ มีไฟแนนซ์บริการเซ็นถึงที่ทั่วประเทศนะ การันตีจากยอดขาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าคันต่อเดือนนะคะ แล้วก็ร้านเราเนี่ยเปิดมามากกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพของตัวรถเลยนะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตักพาพี่ๆมาดูโครงสร้างสภาพกับเจ้า Accord คันนี้กัน เผื่อใครกำลังมองหารถเก๋งไว้ใช้ในช่วงปีใหม่ เจอเจอนะคะ จะซื้อจัดไฟแนนซ์หรือซื้อสดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะ เบอร์ตักจะเป็นเบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งห หก เก้า สาม ห้า เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้นะคะ มาในส่วนของด้านหน้ากันเลย คันนี้นะคะเป็นโลโก้ Honda สีโครเมียม ให้สังเกตกระจังด้านหน้าของเขา กระจังด้านหน้าของเขามาพร้อมกับสีโครเมียมเหมือนกัน ได้ทะเบียนนี้กันไปเลยนะ เจ็ดกไก่รอเรือ สามแปดเก้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร มาในส่วนของไฟหน้ากันบ้าง ไฟหน้าของเขาตัวนี้เป็น Full แอล อี ดี นะคะ เป็น แอล อี ดี ตลอดทั้งโคมเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟ daytime รวมถึงไฟตัดหมอก ตัวนี้ได้โคม แอล อี ดี ทั้งหมด โฉมนี้เป็นโฉมที่ทำไฟหน้าออกมาได้สวยนะคะ Honda จะโดดเด่นเรื่องไฟหน้า ไฟสว่างมาก แล้วก็โคมไฟสวย รูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว เรียบหรูดูดีเนาะ ไฟหน้าเป็นออโต้มาให้เรียบร้อยนะคะ เหลี่ยมสันคมของตัวรถขึ้นชัดเจน ถ่ายให้พี่ๆเห็นชัดๆกันแบบนี้นะ การันตีโครงสร้างทุกคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอน สามารถเอาเลขเครื่องเลขถังไปตรวจเช็คได้นะคะ กระจกด้านข้างเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวมาให้ที่ข้างกระจกพร้อมกับตัว Honda Lane Watch กล้องมุมอับสายตาด้านซ้ายมีมาให้ด้วย ระบบกุญแจเป็น Smart Keyless มาให้แล้ว มือจับประตูเป็นสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมให้เลย ในส่วนของล้อแม็กของเขาตรงนี้นะคะ แม็กเดิมจากโรงงานขนาดขอบ สิบแปด นิ้ว ตัวนี้ได้ยางมิชลินมาให้ด้วยปี สองพันยี่สิบสาม นะพี่ๆ ดิสเบรกด้านหน้า ดิสเบรกด้านหลัง ช่วงล่างเป็นแบบ MacPherson Strut นะคะ อ่า MacPherson Strut เซลล์อาจจะลิ้นรัวนิดนึงนะคะ ช่วงล่างนิ่ม ยึดเกาะถนนได้ดีนะคะ ขับอัตราเร่งเนี่ย ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด สองร้อยเนี่ย สบายๆเลยนะ ยางยังใช้ได้อีกยาวๆ ได้มิชลินกันไปด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคา สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ไม่เก่าง่าย ดูไม่เลอะเทอะนะคะ เดี๋ยวตักพาดูโครงสร้างด้านในกัน ด้านในของเขานะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วนะ คนขับจะเป็นเบาะปรับแปดทิศทาง คนนั่งจะเป็นเบาะปรับแบบสี่ทิศทาง ถุงลมนิรภัยมีมาให้ทั้งหมดหกใบนะจ๊ะ ให้ดูโครงสร้างต่างๆนะ เบาะนะคะ ตะเข็บเดิมๆ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ ใช้งานบอดี้ได้อย่างปกติเลยนะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ เผื่อพี่คนไหนนะคะ ไม่มีเวลามาดูรถตัวจริง สามารถดูจากคลิปนะ เราสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะโครงสร้างหัวน็อตตะเข็บต่างๆ ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหากำลังตัดสินใจที่นี่คัดรถสวยเกรด เอ มาให้พี่ๆแล้วนะ ดูจบสามารถตัดสินใจจองทางไฟแนนซ์ได้เลยนะ สีเฉดเดียวกันทั้งหมด หัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการไข เพจเดิมๆจากโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะนะคะ เหมือนที่ตักแจ้งในทุกๆคลิปว่าเดิมจากโรงงานจะเป็นการชุบสีไม่ใช่การพ่นสี สีจะสม่ำเสมอกันทุกจุดนะคะ ตะเข็บต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นสปอนเม็ดอาร์ตตรงนี้ถ่ายให้เห็นกันแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆสปอนเม็ดอาร์คตื้นๆแบบนี้ร่องลึกชัดเจนแบบนี้เดิมจากโรงงานนะคะถ้ามีการทำสีดูง่ายๆหลังคงหลังคานะคะสีเดียวกันทั้งหมดไม่เป็นตัวผิวเปลือกส้มนะไม่ขมุกขมัวนะคะลื่นๆแบบนี้การันตีโครงสร้างเดิมในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะเป็นลายไม้แบบนี้โอ้ไม่ใช่ลายไม้จะเป็นเงาๆนะคะเป็นเรื่อมๆแบบนี้นะเป็นสีดำเป็น no black นะคะตัวนี้มีม่านไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะเกียร์ออโต้นะคะระบบห้า สปีด หน้าจอทัชสกรีนนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะโครงสร้างต่างๆแผงประตูด้านข้างหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะคะสามารถเอาเลขเครื่องเลขถังไปตรวจเช็คได้ใครที่กำลังมองหารถเก๋งสักคันที่ขับสนุกนั่งสบายแนะนำเป็นเก๋งพรีเมียมนะคะ Accord เนี่ยตอบโจทย์นะคะเป็นแบรนด์ที่อะไหล่ทนทานนะคะแล้วก็ชิ้นงานตัว ตัวบอดี้รถยนต์นะคะแข็งแรงนะ ให้ดูนะคะแผงประตูด้านข้างตรงนี้นะคะเป็นลายไม้ Kevlar นะคะ ตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานสปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะให้ดูทุกจุดเลยเดิมๆนะคะตะเข็บด้านข้างหนีจิกไปเป็นรอยเล็บแบบนี้นะคะเดิมจากโรงงานจะมีความยืดหยุ่นนะจะไม่นิ่มไปหรือว่าแข็งไปนะคะ ยางซับเสียงขอบประตูมีมาให้ทั้งหมดสองชั้นตัวนี้จะกันเสียงเข้าไปในห้องโดยสารได้ดีเวลาที่เราขับเร็วใช้อัตราเร่งเร็วบอกเลยว่าคันนี้ห้องโดยสารไม่อู้นะคะเสียงไม่มีดังเข้าไปข้างใน ด้านหลังของเขามีแอร์ในแถวที่สองนะคะแอร์เย็นทั่วถึงนะบอดี้ตรงกลางนะคะนั่งสามคนได้สองคนได้สบายๆเบาะนิ่มๆเป็นหนังนิ่มๆแบบนี้นะคะนั่งสบายโอบรัดสรีระได้ดีมีที่วางแก้วมีที่พักแขนไว้ให้โครงสร้างต่างๆตักเช็คให้แล้วทางร้านมีการ คิว ซี ให้ทั้งหมดสามครั้งนะคะการันตีโครงสร้างตัวถังแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยทางร้านมีตรวจรายการรถให้สองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการด้วยนะตรวจให้ทุกจุดเลยจากบริษัทนอกนะคะไม่ใช่บริษัทที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทางร้านตรวจเองนะคะทางร้านตรวจเองส่วนหนึ่งแล้วก็มีบริษัทการันตีให้ด้วยนะด้านหลังตรงนี้นะคะมีม่านไฟฟ้า มาให้หนึ่งตำแหน่งแล้วก็เป็นม่านมือแบบนี้สองข้างนะคะให้ดูเลยระบบทุกอย่างนะคะอารมณ์อะไรต่างๆใช้งานได้อย่างปกติตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานตัวนี้ตัวล็อกเด็กมีมาให้ทั้งหมดสองประตูนะไล่มาในส่วนของด้านหลังกันเลย ด้านหลังตรงนี้นะคะไฟท้าย แอล อี ดี มาให้เหมือนกันมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้นะคะกล้องถอยหลังมีมาให้ครบเลยนะคันนี้บอกเลยว่าบอดี้สวยออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณหนึ่งล้านหกแสน นะคะหนึ่งล้านหกแสนนะคันนี้ ด้านหลังของเขานะมีถาดท้ายมาให้กว้างมากๆนะคะเราเข้าไปนอนได้คนหนึ่งเลยนะหรือเก็บกระเป๋าเดินทางเนี่ยตักว่าน่าจะได้ประมาณสักสามใบเลยนะเบาะของเขาเนี่ยสามารถดึงสลักตรงนี้แล้วก็พับไปได้โครงสร้างต่างๆเดิมตะเข็บทุกจุดถ่ายให้เห็นกันแบบนี้ใครที่กำลังลังเลกำลังมองหารถสักคันอยากได้เป็นเก๋งพรีเมียมไม่ว่าจะเป็น Honda โตโยต้าที่นี่มีให้เลือกครบเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ทุกคัน เราคัดรถสวยนะคะ ถ้าไม่เกรด A มีชนหนักพลิกคว่ำมาเราไม่รับซื้อนะ หรือถ้าเป็นรถเทิร์นนะคะ ถ้าเราต้องซื้อจริงๆ เราก็จะลงในสัญญาซื้อขาย ลงในตำหนิไว้ให้ลูกค้าเห็นว่าคันนี้มีตำหนิตรงนี้ตรงนั้นมานะคะ เป็นรถเทิร์นจากลูกค้านะ ถ้าลูกค้ารับได้นะคะ เราก็ขายในราคาที่สมเหตุสมผลนะคะพี่ๆนะ โครงสร้างเดิมตะเข็บเดิมนะคะ หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ มีตีโค้ดให้ทุกจุดเลย คันนี้สวยนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ต่อเดือนนะ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล โฉม Minor Change มาให้เรียบร้อยแล้ว โครงสร้างทุกจุดเดิมนะคะ ถ่ายให้เห็นกันชัดๆแบบนี้ หรือใครที่กำลังตัดสินใจกำลังเทียบราคา มาดูรถตัวจริงได้ถ้าอยู่ใกล้เรานะคะนี่ ขออนุญาต นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สปอนเมนอาร์คชัดเจนทุกจุดร่องแบบนี้ตะเข็บแบบนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยให้แกะหรอกเพราะว่ามันเดิมจากโรงงานมา มันจะเหนียวมาก นี่นะคะ ตะเข็บต่างๆนะคะ ประตูประตูเดิมๆนะคะ นี่ อะไรทุกจุดนะคะ ใช้งานได้อย่างปกติเลย ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเก๋งพรีเมียมไว้ใช้งานบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะ มาในฝั่งของคนขับกันบ้าง ฝั่งของคนขับนะคะ ไล่กันมาเลยตะเข็บด้านข้างนะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ดูคลิปนี้นะคะ สามารถตัดสินใจซื้อได้เลย ถ่ายให้เห็นกับทุกจุดแบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะมีตัวเซ็ตเบาะให้สองตำแหน่งด้วย ตัวนี้นะคะมีตัวเซ็ตเบาะให้สองตำแหน่ง ใครที่เดินทางสองท่านใช้รถสองท่านบ่อยๆ ใช้กุญแจปลดล็อกปุ๊บ กดปุ่มปุ๊บ ระบบตัวพวงมาลัยตัวเบาะจะเซ็ตเข้าที่ทันที ถึงแม้ว่าจะมีใครมาปรับเบาะของเรานะคะ ในรูปลักษณ์แบบไหนก็ตาม เราใช้กุญแจนี้กดเซ็ตเบาะปกติเหมือนที่เราเซ็ตไว้ ตัวเบาะจะคืนรูปทันทีนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมระบบ cruise control เนาะ รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่ม Honda Lane Watch ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คอนโซลตรงกลางเรียบหรูดูดีแบบนี้นะคะ เป็นสีดำเงา หัวเกียร์ไม่มีสึกไม่มีหลอนะ หน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto พวงมาลัยไม่มีรอยขาดรอยแตกนะ พวงมาลัยหนังนิ่มๆเงาๆแบบนี้นะคะ ไมล์เพียง แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้นะ เบรกมือจะอยู่ที่เท้า ด้านซ้ายมือสุดนะคะ แป้นเบรก แป้นคันเร่งยังไม่สึกมากเห็นไหมคะ ให้ดูสมเหตุสมผลกับตัวไมล์นะ ถ้ามันสึกมากกว่านี้แสดงว่าต้องสังเกตแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับไมล์มาหรือเปล่า อันนี้ให้สังเกตนะ มีหลายจุดที่พี่ๆสามารถสังเกตเองได้เลยนะไปเดี๋ยวตาขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูกัน ตอนนี้สตาร์ทรถให้ดูแล้วนะคะ นี่ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะคะ ออปชันต่างๆนะคะ ใช้งานได้หมดเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ กล้องถอยหลังชัดเจนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์นะคะเป็น dual zone นะคะ แยกได้สองตำแหน่งนะตัวนี้นะคะ สะดวกสบายเนาะ แล้วก็มีที่ตัว เก็บของนะคะแล้วก็ วางของด้วยนะคะที่เสียบบุหรี่มีให้ครบเลยนะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องยนต์การ body ด้านในก็ประมาณนี้ มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะขนาดสี่สูบนะหนึ่งร้อยห้าสิบห้าแรงม้าเติมน้ำมันอะไรได้บ้างแก๊สโซฮอล์นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ คันนี้ได้ถึง อี แปดห้า เลยนะคะตัวนี้สตาร์ทเครื่องให้ดูนะตัวเครื่องกริบกริบแบบนี้เลยนะคะ ตัวอ่า mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะตัวเครื่องไม่มีสั่นไม่มีสะดุดเห็นเลขเครื่องเลขถังชัดเจนนะคะหัวน็อตต่างๆนะคะฝากระโปรงไล่มาตะเข็บต่างๆนะคะตัวนี้มีโช้คค้ำฝาท้ายมาให้ด้วยมีโช้คค้ำฝากระโปรงหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะช่องระบายอากาศกลมๆมนๆแบบนี้นะคะตะเข็บต่างๆร่องรอยริ้วรอยชัดเจนพี่ๆสังเกตตัวสี สีมันจะลื่นๆแบบนี้นะคะมันจะไม่เป็นแบบ ขมุกขมัวไม่เป็นขุ่นไม่เป็นขนไม่เป็นผิวเปลือกส้มอะไรต่างๆนะมันจะเป็นลื่นๆแบบนี้คือเดิมจากโรงงานยังไม่ได้มีการเก็บสีพ่นเพิ่มเติมกันเข้ามานะคันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะ โช้คด้านซ้ายด้านขวานะคะหัวน็อตไม่มีการไขสปอนเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนทุกจุดนะคะตัวนี้ตัวบล็อกไฟมีตีตาโค้ดมีรหัสโค้ดอยู่ให้ครบคานด้านข้างคานด้านหน้าเดิมจากโรงงานนะตัวนี้ถ้ามีการชนมาไฟตัวนี้หายากนะคะไฟตัวนี้หายากแล้วถ้ามีน็อตการแกะการไขเนี่ยจะเห็นร่องรอยต่างๆการันตีโครงสร้างให้เลยปั๊ม เอ บี เอส อยู่นะคะ body ต่างๆสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือว่าด้านด้านขวานะใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อหาตักได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ได้โทรได้กับ Honda Accord สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล คันนี้นะปี สองพันสิบแปด ไมล์เพียง แปดหมื่นห้าพัน กิโลเมตร หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นใครสนใจรีบติดต่อกันมาได้เลยตอนนี้ Accord มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะหรือใครอยากได้เป็นตัว Hybrid Hybrid มีโฉมตั้งแต่ปี สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มีให้เลือกครบเลยพี่ๆติดต่อกันมาได้นะคะตอนนี้สตาร์ทเครื่องให้เห็นไฟด้านหน้าไฟสวยมากนะคะ Daytime Running Light แอล อี ดี ตลอดทั้งเส้นยิ่งถ้าเปิดเต็มโคมไฟจะสว่างมากเลยนะคะอ่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของตักไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่นำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ